<laughs> ชีวิตของผม จาก Youtuber จาก caster ต้องมาพลิกผันตัวเองผมเป็นคนชอบหวานครับน้องหวาน ไม่ใช่ผมเป็นคนชอบกินไอติมผมกินไอติมจนผมแบบไม่อยากจะ cast เกมอีกต่อไปในวันนี้ผมจะผันตัวไปขายไอติมกันดีกว่าก่อนอื่นเราต้องไปหารถที่มันเข้ากับร้านไอติมกันหน่อยดีกว่า ดีสินะ ได้แล้วรถขายไอติมของผม <laughs> หรือว่าจานนี้ดี รถคันนี้ดูเหมือนว่าไอติมจะบรรจุได้เยอะกว่านะเนี่ยหรือจะซื้อมอเตอร์ไซค์ไปใส่ซาเล้งดี โอ้โหดูเข้ากันจังเลย <laughs> โอ้โหรู้สึกว่าจะไร้สาระมาเยอะนะครับทุกคนคือมันเสียงรถเนี่ยมันเหมือนเสียงรถขายไอติมมากๆเลยว่ะทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับก็วันนี้เนี่ยมันมีกล่องเข้ามาใหม่นะครับที่มีชื่อว่า High Speed นะครับโอ้โห High Speed ตรงที่นี้ก็โหผมไม่แน่ใจว่ามัน High Speed ตรงไหนนะครับฟังจากเสียงรถแต่ละคันนี่แบบ <laughs> มันเป็นเสียงแบบอะไรเนี่ยและที่สำคัญนะครับที่เป็นไฮไลท์ที่สุดในวันนี้ก็คือนี่ครับผม snowboard ครับเจโต้ทุกคน snowboard เข้ามาใหม่ครับลวดลายนี่แบบโอ้โหยังไม่จัดจ้านพอแต่ว่ามันก็เป็น snowboard skin แรกนะครับที่เพิ่งเข้ามานั่นเองวันนี้ผมก็เลยไม่พลาดนะครับแต่น่าเสียดายครับมันเข้ามาเมื่อวานใช่ไหมผมก็เปิดตอนกลางคืนไปเลยครับผมเปิดแต่ว่าผมมีคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะครับแต่น่าเสียดายนะครับที่ผมเนี่ยเปิดไม่ได้เฮลิคอปเตอร์นะครับอ่าผมก็ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าถ้าเปิดอีกมันก็เสียอีกนะครับเพราะว่าการันตีสามสิบรอบของผมเนี่ยมันหมดไปแล้วนั่นเองนะครับก็เลยต้องจำใจที่จะไม่เอานะครับกลัวว่า ซี พี มันจะเสียไปเยอะนะครับแต่ว่าผมก็ได้มาเป็น snowboard นะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ส่วนต่อไปก็จะเป็นรถ เอ ยี่สิบ นะครับอันนี้ก็จะเป็นรถแบบนั่งสามคนนั่นเองทุกคนก็เท่ดีนะครับลวดลายเท่แล้วก็มีเสียงใหม่ด้วยนะครับรวมถึงรถ โอ อาร์ วี ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นเป็นมีเสียงด้วยอ่ะโคตรเก๋าโอเคต่อไปก็จะเป็นสเปรย์นะครับเออประมาณนี้แหละทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็มีคลิปวิดีโอนะครับที่ผมแบบทำการเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็สามารถดูได้ว่าผมจะเสียกี่ ซี พี นะครับไป ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปิดได้ทุกอย่างที่ผมอยากได้ไปแล้วใช่ไหมครับและตอนนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาพูดแบบความในใจกับทุกคนก่อนละกันนะครับคือว่ามีหลายคนนะครับบอกว่าทำไมช่วงนี้พี่เบสไม่ไปทำคลิปลง rank multiplayer บ้างนะครับก็คือต้องขออภัยนะครับจริงๆก็อยากจะทำมาหลายรอบมากมีหลายอย่างที่อยากจะทำมากนะครับก็สลับกันเล่นนะไม่ได้ทิ้ง เอ็ม พี แน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ Battle Royale มันมีอะไรเข้ามาใหม่แล้วก็ผมจะได้ฝึกเผื่อมันจะมีอัปเดตด้วยนะครับแล้วก็มันมี skin แบบให้รีวิวอีกแล้ววันนี้ก็กะจะมาทำ เอ็ม พี เว้ยแต่ว่ามี snowboard skin ใหม่มาอีกแล้วผมก็เลยต้องมาเล่น Battle Royale ให้ดูนะครับแล้วอีกอย่างก็คือมีคลิปดองไว้ก็คือคลิป เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับสอนแต่งนั่นเองนะครับก็วันสองวันนี้ก็ดู Battle Royale ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว Multiplayer มาแน่นอนครับแล้วก็เทคนิคอะไรต่างๆใครที่อยากจะขึ้น Legendary นะครับก็มีเทคนิคใหม่ๆให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับทุกคนโอเคป่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะไปหาห้องนะครับเล่นแถวแชทโลกนี่แหละโดยการที่หาห้องแถวแชทโลกนี้นะครับผมก็ไปเล่นมั่วเลยนะอาจจะไม่ได้เปิดไมค์คุยกับใครนะครับแต่ว่าเราไปหาตี้ดีกว่าวันนี้ยังไม่พร้อม One Man Squad นะครับใครอยากดูคลิป One Man Squad Battle Royale นะครับก็สามารถถามได้นะครับตอนนี้ก็มาและเริ่มไต่มาจนถึงหมื่นหมื่นแต้มนะครับ BR เดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยจะ One Man Squad มันหรือเปล่าทุกคนโอเคเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมหาห้องเจอกันเลยดีกว่าครับ เอาล่ะครับผมเข้ามาในเกมเรียบร้อยนะครับซึ่งนี้ผมก็มากับตี้ผมคนนึงเลยก็อีกสองคนก็เป็น
อันนี้พี่ ชื่ออะไรครับ
เอฟ ซี ผมเฉยอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้เจอ เอฟ ซี BR บ่อยเหมือนกันนะก็เริ่มลงคลิป BR ก็มีคนรู้จักใน BR ด้วยและตอนนี้ก็กำลังจะแบบงงกันอยู่ว่าเอ๊ะเป็น
อ๋อชื่อฮอตใช่ไหมฮะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
พี Hot จริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มีคนชื่อ พี Hot แล้วก็ใช้โปรไฟล์ พี Hot ด้วยผมก็งงเหมือนกัน <laughs> และตอนนี้ผมก็จะเปิดไมค์แบบกับเพื่อนไปครั้งคราวนะครับไม่ได้เปิดตลอดเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลงนิวเคลียร์กันเลยดีกว่านะครับเผื่อว่าเราจะเจอ snowboard เร็วขึ้นนะครับก็มีหลายคนถามผมมาเยอะมากนะว่าปืนประจำที่เล่นเนี่ยตอนนี้เล่นปืนอะไรนะครับผมบอกได้เลยว่าผมเล่นแค่ เอ เค สี่สิบเจ็ด กระบอกเดียวเลยครับซึ่งมันโคตรดีอ้าวประตูไม่ได้อยู่ทางนี้ด้วยว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตอนนี้น่าจะยังไม่มีตี้นะครับทุกคนก็อย่าไปซีเรียสนะครับ
อ่าผมชื่ออาร์ม
ฮะ
อาร์มใจป๊อตครับ
อาร์มใจป๊อตเป็นน้องของพีฮอต <laughs> อะไรครับเนี่ย มีมุกกันด้วยนะครับตีนี้รู้สึกเฮฮาจัดที่ตอนนี้ก็จับเป็น บี เค ห้าเจ็ด มาเอ้ยเจอแล้วว่ะ snowboard โอเค ทุกคนผมเจอ snowboard แล้วไปครับเดี๋ยวเราไปลอง snowboard กันเลยดีกว่า มาจ้าโหทุกคน
คิดได้แล้วต้องรีบเล่นครับ
เดี๋ยวนะเหมือนว่ามันจะมีแบบ
เดี๋ยวลืม
อ่าสีมันเอ้ยเหมือนมีคนเปล่าคือสีมันจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องของแบบลวดลายเอ่อแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยไม่เปลี่ยนนะครับทุกคนแต่เอ่ออย่างว่านะครับถ้าใครอยากจะได้นะก็คุ้มอยู่นะครับแต่หัวเราะอะไรกันเนี่ยมันก็คุ้มอยู่นะครับทุกคนก็เอ่อใครที่อยากจะได้นะก็สามารถไปสุ่มกันได้นะทุกคนก็ถือว่าสวยอยู่ใครที่อยากจะให้มันเป็น
ไม่ได้ เอาเลยนะไอติมมาเฟีย
skin แรกๆเนี่ยที่อยากได้เนี่ย
ไม่ถามแล้ว
คือมันเป็น skin แรกเลยนะครับเราสามารถ
ไม่เอาแล้วไม่ขายแล้วไอติม
ฮะ
ตาขายแล้วตาย
อะไรอะ
อุ้ยผู้หญิงพี่
ขายไอติมแล้ว
ฮะเอามีผู้หญิงด้วยว่ะทุกคนผมคิดว่าไม่ใช่ผู้ชายเออผู้ชาย
เอาเราเราเป็นใช่ไหม
เดี๋ยว
เออผมไม่ได้เป็นฮะ ไม่ได้เป็นผู้ชาย
เอาฮะ อ๋อแล้วเป็นอะไรครับ
เป็นกระเทยครับ
กระเทยนี่
เฮ้ยหลอกหลอกหลอกผมล้อเล่นผมล้อเล่น
<laughs> เป็นกระเทยเฉยว่าทีมผมเอาไงดีวะเนี่ยโอเคช่วงเวลานี้ก็หาฟาร์มปืนก่อนดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเจอคนกันเลยดีกว่านะครับ
อายุ
One hour later.
โอ้ทุกคน
เดี๋ยวดูที่เป็นนักฆ่าแวมไพร์
ขับมาจะครึ่งเกมแล้วเนี่ยเพิ่งได้ยินเสียงปืนอยู่ตรงโรงพยาบาลครับโอเคปะ
นั่นแหละ ที่ใส่แว่นตาดำ
ลุยกันเลยดีกว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะครับศูนย์คิวอะคิดเอาดิโอ้เดินทางมาจะครึ่งเกมอยู่แล้ว โอ้ตอนนี้อยู่ข้างในอยู่ทุกคนเอาเรื่องนะเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นแบบสโนว์บอร์ดแบบวัยรุ่นเมกาลุยให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ผมยังเกาะหนึ่งอยู่เลยดิประเด็นอะ
ตาเดียวกันปะคนนั้นว่าที่ ฆ่าแวมไพร์ยักษ์
เอาเด เอาเด อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยข้างล่างหรือข้างบนข้างนอกหรือข้างในฮัลโหลเธออยู่ตรงไหนอยู่ในใจเราหรือเปล่าพามมาครับ ยังใช้ บี เค ห้าเจ็ด อยู่เลย
ไอ้ได้ไอ้เป็นสกัดดาวรุ่งสกัดดาวรุ่ง
โอเคเอ้ย เอเคสี่เจ็ดโอเคยืมมาก่อนเลยแล้วกันที่บอกว่าอย่าให้เขายิงกูคิวจะไม่นำผมโอ้เป็นไปไม่ได้นะครับเฮ้ย
สกัดดาวรุ่งที่ไอ้ก็ยิง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีมีกดแตรด้วยเอาว่ะมันล่อใจผมว่ะมันหวัดวิวว่ะทุกคนมันหวัดวิวสยิวจิ้วว่ะเอาว่ะมาขนาดนี้ก็ต้องเจิมแล้วป่ะก็ต้องเจิมแล้วเปล่ามาดิครับกระโดดลงไปแบบไม่ต้องซูมยิงก็ไม่โดนอะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห ผมยิงอะไรวะเนี่ย ทำไมมันยิงไม่ค่อยโดนวะสไนป์อันนี้เป็น เอ เค บอทนะเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวแต่ตัวนี้คนนี่ครับน่าจะอันตรายอยู่เดี๋ยวเราต้องใจเย็นๆเหมือนได้ยินเสียงอยู่ข้างในปะมีครับนี่ไง โบ๊ะบะโบ๊ะบะ บอกเลยว่าโบ๊ะบะไม่ทันคิวผมหรอก
ดูดิยิงปี้ดูดิ ความโหดของเขาสู้เขาได้ที่ไหนเขาเป็นนักฆ่าแวมไพร์ไม่มีวันตายอ่ะ
<laughs> บอกว่าผมเป็นนักฆ่าแวมไพร์ไม่มีวันตายไม่ใช่แล้วมีฮอมาว่ะเฮ้ยเหมือนโดดว่ะเฮ้ยเหมือนโดดว่ะผมต้องขึ้นแล้วแหละจังหวะนี้ ขึ้นไปเลยครับจังหวะนี้ เฮ้ยเหมือนเพื่อนเราจะได้วะอ้าวผมจะได้คิวไหมเนี่ย ตอนนี้จะยี่สิบคิวน่าจะไม่ถึงแล้วทุกคน ปกติคือลงมาต้นเกมที่ต้องแบบมีสามคิวอย่างต่ำแล้วแต่ตอนนี้แบบเพิ่งจะสามอยู่เลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเอ๊อยู่ไหนนะ นี่ไงเออเกาะสองซะหน่อย <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวผมขอหาจุดไปลงก่อนเลยกันคือ AirDrop ก็อยากได้อ้าวมาเลยครับพอ ไป let's go AirDrop ไปเลยจ้า เฮ้ยเดี๋ยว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 มีสกิด นึกว่าจะได้หยุด ไปลุยตรงนู้นละเกาะแตกจังหวะนี้ต้องวัยรุ่นเมกาครับทุกคนไปแล้วครับจังหวะนี้วัยรุ่นเมกากระโดดไปทีนึง มันอยู่ตรงไหนวะน่ะ ไอ้นั่นไง เรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วไงบอกแล้ว
ไม่ทันอีกแล้ว
ไม่ทันพอดี
โอเคสวยครับเดี๋ยวขอเอา scope ออกก่อนทำไมมันเก็บเองวะมันปิดก็ไม่ได้เว้ยทุกคนผมก็งงเหมือนกัน โอเค let's go เพื่อน AirDrop ครับไปเลยครับตอนนี้ก็เข้าใกล้กับ AirDrop ที่เปิดไปเมื่อกี้ยังได้กลิ่นอยู่เลยทำตัวเป็นเปียวรันย่าอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวกันนะผมอยากแลก เอ เค คือตอนนี้ผมแบบยิงสเปรย์ไปเลยอะยิงแบบไม่ซูมคือ เอ เค โคตรไก่เลย เอ เค บอทอะไม่ได้ไม่ได้ผมต้องหาที่มันเข้ากับผมมากที่สุดครับโอเคไปเอาเรียก airborne เฉยไม่เอาไม่เอา airborne ไปไหนเนี่ยทุกคนคือตอนนี้ผมแบบไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนเว้ยตอนนี้แบบห้าสิบสี่คนผมได้สี่ kill อยู่เลยอะโอ้อยากบู๊แล้วเนี่ยฟาร์มน่าจะมีครับเดี๋ยวลองเช็คดูทีละนิดเหมือนมันจะได้ยินเสียงปะตรงนี้ มีหรือเปล่า ไม่มีอ้าวลงทำไมเนี่ยโอ้โหผมไม่รอแล้วนะผมไปกับ killer แล้วไปครับคือตอนนี้ผมคิดว่าเอ้ยเจอวะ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 มาดิ
อ้าว ไปยังไงอ่ะ
มาดิ ของจริงมาต่อจากนี้เอ้ยอุ้ยตัวหลังถึกจังวะ เออเรียบร้อยไปครับตามครับนินจาของจริง swinging ปาทังก้าไปฮะ ไป รู้จักนินจาน้อยไปน้องรู้จักนินจาน้อยไป รู้จักนินจาน้อยไป รู้จักน้อยไปโอเคตีนี้ตายหมดเลยครับ
ข้างหน้าผมไม่ผมนะครับ
เอาเอาเอายิงใครวะน่ะโอ้โหบอททำไมไปเกิดตรงนู้นวะ ทำไมไม่มาเกิดใกล้ๆผมแต่ทีนี้ผมเหมือนได้ยินเสียง sniper นะครับผมจะไหลไปแล้วคือตอนนี้ผมเริ่มเริ่มเลือดร้อนเลยครับเจอใครแบบเจอตี้หนึ่งก็สองคนอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาเราต้องแบบหนึ่งสี่แล้วจังหวะนี้เอ้ยมีคน mark ว่ะเพื่อน mark อย่างนี้ต้องมีเฮเลยฮะ โอเคมีหรือเปล่าตรงไหนเอ่ย
อยู่บนเขาอะครับ
อยู่บนเขาเขาไหน เขาหน้าเหรอ โอเคไปครับทุกคน อึ๊บ เฮ้ยได้ยินเสียงละข้างหน้าผมข้างล่างเหรอโอเค นี่แหละไอเคที่ผมแต่งโคตรนิ่งเลยขนาดไม่ได้ซูมนะข้างหน้าผม เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> แปดคิวอยู่เลยไปเลยครับไม่เก็บคงเก็บของไอ้ซ้ายมือมีฮะเพื่อนเราเก็บไปเรียบร้อยผมไม่สนใจแล้วครับตอนนี้ อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนเฮ้ย
โอ้ยอายโอ้ยอายโอ้ยอาย
เอาว่ะเพื่อนน็อกว่ะอันนี้ไม่ใช่บอทเลยครับ เรียบร้อยไปหนึ่งโอเคมีอีกตัวหนึ่ง ใจเย็นครับหลบเนินไว้มันงงมันงง นอนเหรอนอนเหรอไม่ต้องนอนครับน็อกสองไปจังหวะนี้ยังไงมาอีกตัวหนึ่งวัยรุ่นเมกาตัวปลอมวัยรุ่นเมกาตัวปลอมหัวแตกครับหมดตี้ยังไม่หมดครับมีตัวหนึ่ง
โอ้ยอายอีกแล้วทำไมคนอื่นบ้างก็ได้
มีตัวหนึ่งเอาเอาเอาวีไออีกแล้ว ไม่เอาหมดตีครับทุกคนโอ้โห ช็อตนี้บอกเลยได้เกิดช็อตนี้บอกเลยได้เกิดโหวัยรุ่นอเมริกายังไม่ได้แบบขี่สเก็ตบอร์ดกระโดดเลยเว้ยทุกคน โหผมยังไม่ได้รีวิวรถเลยเว้ยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาแบบ snowboard แล้วกันคือยังไงทุกคนก็อยากจะดู snowboard อยู่แล้วคือถ้าเป็นรถอ่ะมันก็จะเป็น skin เหมือนในกล่องเราเลยนะครับและที่สำคัญกดแต่ก็เป็นเสียงแบบนั้นแหละก็ไม่มีอะไรมากเอ้า
ยิงคนอื่นบ้างก็ได้พระคุณ คนอื่นอีกเยอะแยะ
จบแล้วผมน่าจะไปแล้วทุกคนอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับเดี๋ยวน่าจะมี bot เดินมาแหละ แต่ผมไม่ยิง bot ไงลุยกันเลยดีกว่า airdrop เก็บไปแล้วกล่องตรงนี้ไม่ใช่กล่องของเราเฮ้ยเหมือนมีปะ กระโดดไปปิ้ว ปุ๊บนี่คือเทคนิคของผมครับ อึ๊บมีหรือเปล่า ไม่มีว่ะทุกคนเดี๋ยวผมเอาฮอไปเลยแล้วกันใครมากับผมวะเนี่ย พี่อาร์มโอเค เดี๋ยวรับก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวจะลองลุยดูตรงที่มันมีแท็บหายแล้วก็ airdrop หายขวามือนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน ไป let's go ตอนนี้ไม่กลัวใครทั้งนั้นครับขอสิบห้าคิวขึ้นอะขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ได้ขอให้โดนมีหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วทุกคนไปพี่อาร์มโดดไปครับจังหวะนี้สามตัว จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนครับโอ้โหพี่อาร์มได้อ้าเฮ้ยมาดิแลกมาดิแลกเลยดิความนิ่งมาคนละระดับกันไอ้น้องความนิ่งมาคนละระดับกันอยู่ไหนอีกพี่ เอ้าได้ยิงตัวเดียววะเนี่ย มันมันจะมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเลยกันทุกคน คือผมเห็นสามตัวเว้ยเมื่อกี้ โอเคปะซ้ำกันเลยดีกว่า อ่าโอเคโอ้โหยังไม่ได้อัพไอ้นี่เลย <laughs> ผมยังไม่ได้อัพคิวเลยอะคาร์ดเลยอะ ยิงซอมบี้หน่อยแล้วกัน โอเคเหมาหมดผมคิดว่ามันจะต้องมาเพราะว่าตัวนี้มันยังน็อกอยู่เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไหลไปต่อละตรงนี้มีไหม ฮัลโหลก๊อกก๊อกไม่มีเฮ้ยเพื่อนเรายิงอยู่เพื่อนเรายิงอยู่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง อย่าจอดนะครับเฮ้ย บอทว่ะ เอาละ โอ้ยกระสุนหมดทุกคนไม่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  โอ้ยถึกจัดถึกจัดจ้าแต่ยังน็อกนะครับ แต่ยังน็อกว่ะทุกคน
โฆษณาเนาะค่ะ
สไนน็อกแล้วค่ะได้เลยครับ โอเค ไปช่วยเพื่อนก่อนละกัน เฮ้ยเฮ้ยพี่อาร์มโดนว่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมขอยิงช่วยก่อนคือตอนนี้ถ้าชุบไปเดี๋ยวพี่อาร์มน็อก เอ้าพี่อาร์มได้เอ้ย
โอ้โหทิ้ง
เดี๋ยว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 
โอ้โหพี่เบสทิ้งผู้หญิงไร้คอ
<laughs> ขอโทษครับไปแล้วพี่อาร์มโดนแล้วคือตอนนี้เราต้องไปสมทบไงเราจะชุบอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะว่ามีคนอยู่หลังเราอยู่แล้วลืมผมเริ่มพันอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า นี่ไง เอ้าเอ้าโอ้
เอา
โอ้โหเรียบร้อยว่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรอีกตัวมันอีกตัวหนึ่งมันเจ็บแล้วอ่ะคือประเด็นคือเดี๋ยวผมบอกเพื่อนกันคืออีกตัวหนึ่งมันเจ็บแล้วอ่ะเมื่อกี้ไปยิงตัวน็อกไงโทษทีโทษที
อยู่ตรงไหนพี่
เอ่อ
อยู่ข้างหน้าหลังหินครับข้างล่างหินเลย
ระวังระวัง มีบนหัวด้วยนะ
ระวังนะครับระวังนะระวังนะ
มีข้างหลัง
ได้เปล่า
ข้างหลังบนหัวด้วยนะ เบอร์สองระวังขวามือนะครับ
เอาว่ะเพื่อนเราเอาแล้วว่ะทุกคน
ขวามือบนหัว
เฮ้ย killer ช่วยดิ
หมดครับหมดหมดหมด
โอเคสวยครับโหทุกคน
จงตายเป็น
เมื่อกี้แบบโคตรพลาดอะตอนที่ว่ามันมีสองตัวใช่ไหมมันนั่งอยู่เว้ยผมก็นึกว่ามันอยู่ตัวเดียวแต่จริงๆคือมันกำลังชุบกันแล้วผมไปได้
จงเกิดมาซะ เกิด
kill ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่มันชุบเพื่อนอยู่อะมันไม่โดนยิงเว้ยผมโดนสวนมาเลย
ข้างหน้าเลย
กำ แต่ตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบกว่าวิครับเดี๋ยวเกิดละมาครับ snowboard ก็ไม่ได้รีวิวเต็มที่เลยทุกคน <laughs> เอาไงเดี๋ยวเนี่ย airdrop ลูกนี้ ยังไม่ได้เปิดโอเคไปครับยังไม่โบ ลง airdrop ลูกนี้แล้วจะเล่นต่อเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือสิบสามคน ตัดเราก็เหลือเก้าคน โอเคน่าจะประมาณ สองสาม ตีได้อยู่ เอฟ เอ็ม เจ snipe ทองเออ snipe ส้มไม่เอาครับเดี๋ยวผมว่า
มีมีบทมีนั่นไปหาเธอ
เอฟเอ็ม เจออกแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยสองตัวเลยไปหาเธอ
อุ้ย ชิบหายละ เฮ้ยพี่อ้าพี่โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ขนาดนี้ก็เอากูไปเฮ้อะ โอ้พี่ระวังนะพี่ระวังนะมันเป็นปืนระเบิดนะพี่ ปืนระเบิดลบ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 โอ้โหทุกคนดูดิ คือทำไมชีวิตผมมันรันทดขนาดนี้วะเนี่ยตายรอบเดียวเอง เอาวาวาเพื่อนรอดหรือเปล่า รอดครับอีกสี่สิบวิผมเกิดครับทุกคน <laughs> เอาละครับตอนนี้เพื่อนเรายิงน็อกไปแล้วครับแล้วผมก็จะลงไป
นี่ไง
loot ของนะครับทุกผู้ชมครับโดนปืนระเบิดเมื่อกี้คือไม่รู้จะงัดยังไงไปทุกคนปวดหัวจัดเฮ้ตอนนี้มันน็อกอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมก็จะเอาพกยิงมันแล้วก็
เอาปืนพกได้นะ
loot ของนี่ครับรออะไร เดี๋ยวขอไปแก้แค้นก่อนไอตัวเมื่อกี้ตายหรือยังวะโอเคมี snowboard อยู่ครับ
ตัวมา
ได้เล่นได้เล่นบอกเลยว่าได้เล่น ไม่ต้องไม่ต้องไปแล้วครับโอ้ยโอ้ยมาดิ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 ไกลตายครับไปเลยครับวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นเมกามาแล้ววัยรุ่นเมกามาแล้ว
พี่ไปหาพี่เบสเลยพี่
อย่าลืม concept บอกเลยไม่ลืม concept จ้าเอ้ยมีอีกตัวหนึ่งขอซ้ำมาตัวนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยอยู่ข้างบนว่ะทุกคนอุ้ยอันตรายอุ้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 ย โอเคขอฮิวก่อนแล้วกันมีตัวอยู่ข้างบนเดี๋ยวผมน่าจะต้องเอา snipe เล่นมันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอเฮ้ยเอา
บ้านหลังนี้
snipe เล่นก่อนแล้วกัน มาดิ ไม่ต้องนอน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 ครับสี่นัดเน้นๆ โอเค ผมจะเก็บของดีไหมเนี่ย ซ่อมเกาะก่อนแล้วกันโอ้ไม่มีอะไรน่าได้เลยซ่อมเกาะก่อน สวยครับตรงไหนอะยิงอะไรกันเนี่ยไปข้างบนข้างบนข้างบนเอ้ยน็อกไม่เดี๋ยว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  โอ้โหสายเกินผมต้องซูมว่ะ โอ้ยกระสุนหมด ถึกจังวะ เกาะสามด้วยเอ้ยเรียบร้อยเอ้ยสิบเก้าคิวอะ
ช่วยผมหน่อย
ผมจะยี่สิบคิวแล้ว โอเคไหนครับบ้านหลังไหนครับ
อยู่ที่เลย หมดถึงหมดนะ
บ้านหลังนี้โอเค ผมขอยี่สิบคิวเหอะตานี้ โอเคครับไป ไหลไปเลย let's go วัยรุ่นเมกามาแล้วบอกเลยวัยรุ่นเมกาโอ๊ยกดโดดไม่ทัน
ล่าสุดนะครับอยู่ตรง
เฮ้ย ทุกคนมาอยู่ข้างในว่ะผมเก็บลูกซองก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเขาลงมาใหม่
snipe น่าจะไม่ได้ใช้ละ อยู่ไหนวะ ตาเอ๋ เออยี่สิบ kill ปิดฉากพอดี <laughs> โอ้โหวัยรุ่นเมกาเกือบจะไม่ได้ยี่สิบ kill ครับตายไปสองรอบนะครับโดดไปสองรอบ คลิปนี้รู้สึกอายตัวเองแต่ก็ไม่เป็นไรครับยี่สิบ kill ได้อยู่ไปไงยี่สิบ kill โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าละกันนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำแบบเกี่ยวกับ BR หรือว่า Multiplayer ยังไงนะครับก็สามารถบอกผมได้และผมพูดได้เลยว่าใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับหรือว่าได้ยินผมพูดตอนนี้เนี่ยก็แสดงตัวหน่อยนะครับว่าอากาศหนาวหรือเปล่าแล้วผมก็จะได้รู้ว่าคนคนนี้เนี่ยดูคลิปผมจนจบเลยก็จะได้ขอบคุณนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย